สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูกิ๊กจะพาเด็กๆมาเรียนรู้สระในภาษาไทยกันนะคะ สระเอ สระเออ สระเอีย และสระเอีย เดี๋ยวเราไปเริ่มฝึกอ่านกันเลยนะคะ สระเอ เด็กๆอ่านตามครูกิ๊กนะคะ สระเอ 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 สระเอีย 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 เรามาอ่านพร้อมๆกันนะคะ สระเอ สระเอ สระเอีย สระเอีย เด็กๆพอจะอ่านกันได้ไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆพอจะอ่านได้แล้วเราไปฝึกอ่านพยัญชนะผสมกับสระกันนะคะ สระเอ รอเอเลอะ ทอเอเทอะ ยอเอเยอะ สระเอ ลอเอเลอ ทอเอเธอ จอเอเจอ สระเอีย กอเอียเกีย จอเอียเจีย ดอเอียเดีย สระเอีย สอเอียเสีย รอเอียเรีย ปอเอียเปีย เด็กๆต้องพยายามฝึกอ่านกันบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ สำหรับวันนี้ครูกิ๊กขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ